ดูหน้าบวมๆอ่ะ
เอา
นอนน้อย
อะไร
แต่นอนนะ
ฉันตื่นขึ้นมาเธอเพิ่งออนไป3 ชั่วโมงที่แล้ว
เอ้ามานอนสนั่นละขอจีนอนแล้วบ่อยข่อยนอนแล้วส่วนข่อยบอกอยู่เนี่ย
เอาเฮ้ย
เห็นไหมล่ะ
สวยอีก
เออ
ว้าโทษแม่อีกแล้ว
โอ้
ฮะ
โอ้
ย
ย
ความจริงก็บังเกิดแล้ว
ไม่ใช่หรอก
คุณนุกค่ะ
บอกให้นอนนางก็แม่
อะไรก่อ
ก็บอกว่าพอปิดไฟนอนใช่ปะนางก็ยังไม่นอนก็เลยถามว่าหนูไม่นอนหรอ
เออนะกลมจริงวันเนี้ย
ไม่กลมหรอกก็ได้อยู่แหละสวย
เดี๋ยวแม่ทุบให้ใหม่ ต้องห่วง เดี๋ยวเต้จัดการเองเนาะ
สวัสดีคุณผู้ชม 1,000 คนอุ้ยเร็วไปไหมอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เพิ่งถ่ายเมื่อกี้ <laughs> ไม่เพิ่งกดเมื่อกี้
ทันไหมนี่
พันแล้วเนี่ย 1,200แล้วจ้า
ไหน
สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ก็เราก็กำลังจะ เดินทางไป สนามบิน อันนี้ปาดมาสิเลยมันสิ สวยมาก1,400สวัสดีค่ะ คอนเซ็ปต์คือแดงอ่ะ วันนี้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
เป็นอยากนอนเนาะแบบ สัตว์โป๊ดกล่องกะ สวัสดีค่ะ โอ้ 1,700เร็วมาก
ป้า
ใครว่าอะไร
ไม่ โอ้ย ผ่าน แม่อารมณ์ดีแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะแม่นก ที่ห่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อน ได้มาพบก็เสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป ต่อเลยแม่ เอา
เอา
สวัสดีพี่เจน พี่เจนซุปเปอร์วาเลนไทน์ขอบคุณอุ้ยส่งดาวมาให้ด้วย99ดวงขอบคุณค่ะพี่เจน อุ้ยขอบคุณดาว 1,000 ดวงจากพี่ตาล น่ารักอีกแล้วถูกอีกแล้ว ตาลแล้วก็สายเปย์อยู่แล้วเนาะ ส่งมาอีกสัก1,000 ดวงหน่อยพี่ตาล
นี่อยู่ในไหนอะเพจเหรอ
ใช่
โอ้
ทำไมฉันไม่ไปทำราคาแล้วเจอ
เอา บ้านนี่ออกจากทำนะคะอยู่บ่เหรอ สวัสดีรอบสอง
จะไปปีนเขาเหรอ
ดี FC New ทุกคนนะคะที่มาดูแอน
เอา
หากินง่ายไหมแม่
ได้ง่ายมาก
รู้คนเลิศไง
มีแดนเซอร์อยู่ข้างหลัง ขอบคุณค่ะ
มันไม่ชัดอะอี
เว้ย
มันไม่สีแล้วมันไม่ชัด
สวัสดีพี่ต้นอ้อ
มันรับไม่ได้
ฟ้าความมืดคนเมื่อคืนหายไปเลยว่ะ
เออพี่ฟ้าหาย
ฟ้าหายไปเลยคนเมื่อคืนหายไปไหนวะ
สวัสดีพี่บาส พี่บาสราชนนท์นะคะขอบคุณดาว100ดวง ขอบคุณพี่เพชรรัตน์นะคะดาว50ดวงขอบคุณพี่บุญเดือนเลดี้ สวัสดีแอดมินของแอนแฟนคลับทุกท่านนะคะแล้วก็บ้าน AB นะคะ
กินค่ะเดี๋ยวเราเช็คอินแล้วเราก็ทานข้าวก่อนค่ะ
เย้
ทานในสนามบินเลย
สวัสดีค่ะซอ
อุ้ย นี่ปลูกต้นไม้ปลูกกี่ร้อยเอาไหมกลับบ้านได้ไหม
จิเขาสื่อดินไปไกล
ภูเก็ตน่าจะดีกว่าดินปะ
อย่าว่าเอาดินภูเก็ตโหลด
แกเอง
พี่ปัทมาพรนะคะ
ขึ้นเครื่องไปนะคะช่างนิว
สวยแซ่บ
เบียดเบียดอีกด้วย แต่ยันนิ้วพามาเนาะ
ยายนิวแล้วเสียนสื่อขีดินไปตับผู้เกียรติเพียนะ
ไปปลูกต้นไม้
โหลดไปปลูกต้นไม้ที่ขอนแก่น
ปลูกถุงร้อยแต่ว่าอยู่หน้าปากซอย7ถุงร้อย
เดี๋ยวจะลงเครื่องที่อุดรค่ะแล้วก็ กลับ
ไปต่อ
ขอนแก่นเลยเพราะว่ามีคอนเสิร์ตต่อคืนนี้นะคะ
คอนเสิร์ต
ครอบครัวแอนแฟนคลับขอบคุณค่ะ
มีคอนเสิร์ต
วันนี้น้องแอนแจ่มมาก
สีแดงก็
ฝนบ่ตกเลยค่ะแดดบักคัก สวัสดีครูเอคิดถึงค่ะ ขอบคุณคุณพัชรินนะคะ50ดวง สวัสดีค่ะ สีแดงเป็นสีนำโชคนะคะ ขอบคุณคุณหยกนะคะ50ดวง คุณแม่มาไล่สวยวันสวยคืนขอบคุณค่ะคือแดงแท้ ทำไมเราแจ้งเตือนต้องหยุดทุกอย่าง หยุดทุกอย่างได้แต่ห้ามหยุดหายใจ
โอ้ยตายแล้วเนาะ
ขอบคุณพี่พิชรัตน์ส่งมาอีกแล้ว ไม่ได้หรอก คุณพี่แสงตะวันวันใหม่ค่ะในทางปลอดภัย สีชุดแอนมีแรงขึ้นเยอะเอาของ ทางปลอดภัยขอบคุณค่ะแบบใหม่แบบสับดีใช่ค่ะจีลา ก็ เอาอะไรที่มันแก้ไปก่อนอะตอนเนี้ยแต่มันสวยนะ อยากเจอพี่แอนค่ะกับไฟเดอร์โว้ยคุณนิว มาเม้นอะไรเนาะ ขอบคุณพี่พิกกี้นะคะ คุณนิวส่งดาว1,000ดวงพอนะพิมพ์มาเองไหม
โอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยสิยังไม่ได้เข้าไปดูเลย
วันนี้ชุดจากจีลาสตูดิโอจีลาโต๊ะจีนนะคะ
รถบินลีกันค่ะ
เอา
เอกสวยจังเลย
แม่ตอนนี้เอว23นะ
จริงเหรอน้ำหนักหนูลดลงขนาดนั้นเลยใช่ไหม
สวยจังเลยเจอ
14เลยบ่ไม่เหรอบ่13มาข้อนี้ซ้ำเดย์อยู่
อ่ะหนูเรากลับไปเราซื้อเลยคนละเครื่อง14
มาบอกคมคักแท้ ร้านไหนรับจำนำกระเป๋าบ้างคะ
เอาขึ้นไหม
มาบอกคมคักแท้หญิง
เมื่อคืนพูดว่าอะไรนะคะ
แม่
ยังตำใจอยู่เลยค่ะ
แม่คะหนูก็พูดด้วยความซื่อบริสุทธิ์
หนูพูดตามความจริง
หนูไม่รู้ว่าแม่จะคิดไปไกลขนาดนั้น
ขอบคุณพี่วูด
เดี๋ยวเรากลับไปเราไปเซ็นทรัลเลยนะ
โอเค
แม่หนูไปด้วย
เออมันได้นะ
ไปงานก่อนดีกว่าไปงานก่อน
ไอชอมันก็ได้แหละครู ก็ครูบี้เนาะตัดวันเดียวอ่ะทำไงอ่ะ
ครูบี้พักก่อนเดี๋ยวเจอครูนิว
แต่ครูบี้คือแบบครูบี้ แอนสูงแค่168ไม่ใช่180นะครู แกงมาก แต่ดีนะที่เอวใส่ได้อยู่
อยู่ค่ะ
สนามบินอีก16 กิโล
เลยตรงนี้
เหงาใจในต่างแดนให้อีก 3,000 ดวง ต้องนอนหนาวสาวไทยในต่างแดน
จะเอา
ห่วงและแสนแฟนน้องยามห่างกัน
สีเขียวทองทอง love มากเลยเป็นสีแบบ
จากมา
มงคลประจำตัว
อยู่เยอรมัน คิดถึงต้องกัดฟัน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
อยู่เยอรมันคิดฮอดพี่ยา
ไม่หรอ ได้
เอามาเลย
เอากลับมาที่
สวัสดีพี่บูธ
อ๋อเราต้องโหลดของใช่ไหมใช่
ฟิลอ๋อฟิลคิดถึงอ๋อ
ก็นี่ไง ได้
โอเคอยู่บ้านเนาะอยู่บ้าน
อุ๊ย
ฉันบอกแล้วหล่อนใส่อะไรก็รอด ขอผ่ามาพันเดี๋ยวขอซื้อกันนะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
อุ้ยเราต้องกินชาชักไหมนี่แม่
ช่วงเย็นมาก
ไปกินในสนามบินเช็คอินก่อน
ขอบคุณพี่อ้อยใจ
นี่แหละแม่ที่เขาบอกไง
50 ดวงขอบคุณพี่นิดนะคะดาว50 ดวง
ชาชักเหรอ
ประสบการณ์มันสอนให้คนเข็ด
สวยจังน้องแอน
ตกเครื่องเกิดตกเครื่องไง
ใช่แม่ไม่ไหวอะแม่ไม่อยากวิ่งเหมือนนิวกับเอกเมื่อวานเนี้ยใจแทบขาด
วิ่งไง ไปก่อนเลยเรื่องเดี๋ยวฉันนั่งรถตามไป
แม่ตอนที่หนูมาถึงอ่ะเขาบอกว่าเคาน์เตอร์จะปิดเหลืออีก5 นาที
จริงเลยค่ะที่ใจหล่นวูบเลย
เราคอยโทรหาแม่แม่โทรหาที่อยู่ไหนคือหาที่เส้นถันอยู่
อยู่เซ็นทรัลก็บอกเฮ้ยหนูเขาอยู่เซ็นทรัลน่ะแล้วก็เลยไปเคลียร์เคาน์เตอร์ไว้ว่า
สวัสดีค่ะ
ช่างไม่ไปไม่ได้นะคะช่างต้องไปไม่ไปไม่ได้จริง
หนูไปถึงปุ๊บเขาบอกหนูว่าปิดเคาน์เตอร์ไปแล้ว4 นาที หนูก็เลยว่าช่างอรดีอะค่ะหนูว่าอย่างนี้แหละ
ๆเลิศ
หนูพูดอย่างนี้แหละนางก็เลยดึงบัตรหนูไปเช็คอินต่อ
จังเลย ชอบเสียงหัวเราะพี่นุ
สะใจเหรอคะ
สะใจเหรอหรือยังไง
ทักนะคะขวัญใจขอบคุณค่ะคุณยาย
ยอด follow IG ไม่ขึ้นเลย
เอา
ขอบริษัทปั๊มหน่อย
ขอบคุณคุณธนิดานะคะชาภูเก็ตอร่อย
ฉันขึ้นแล้วนะ
ขอบริษัทปั๊มไลค์หน่อยค่ะ
เห็นไหมฉันขึ้นทุกวัน
เอาแสนคนเท่าไหร่
ตอนนี้3 ล้านละ
คนกดไลค์ทีละ14คน
ออยลี่ บอฉันแต่งตัวอยู่บ้านตัวนี้
ชุดแดงโคนไม่ได้เลย
ได
ไปงาน้ตีเป็นออยลี่วะ
ต้องหาลูกสีมาใส่
ขอบคุณค่ะจักรจันทร์
ดอกไม้สีแดง
นั่นแหละ
ขอบคุณพี่สุภรัตน์ด้วยนะคะ
อันตกไปอันนู้นนะมันจะเป็นแบบสีแบบลูกเดียว
สวยพี่อ้อเมื่อไหร่จะได้เจอกันคะอุ้ยแต่หนู วันที่19คือหนูอยู่กรุงเทพยาวเลยจนถึงเดือนหน้า
แอนของเธอ 12หรือ 13
เนี่ยค่ะคนเมื่อคืนหายไปไหนไม่รู้
อันไหนคะ13
ไอโฟนเหรอ
คลิปได้เห็นแล้ว
โอ้
12 หรือ13
iPhone 12 Pro Max ใช่
12เหรอ
นี่เป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ
เล่นเลิศมากเลยจริงๆแบบคนเม้น story เยอะมากเลย
ลงจริงเหรอตายแล้วไม่ได้นะ
ฟ้าจำตัวเองไม่ได้เหรอเมื่อคืนอ่ะ
ใช่ค่ะหนูจำไม่ได้
นอนน้อยอ่ะหน้าไม่แบบ
จริงปะเนี่ย
จริงจังไหมแม่
ไม่ตื่น
จริงจังไม่จำในเซเว่นไม่ได้
จริงจังไหมเนี่ย
ฮะ
ตอนออกมาจำได้
ขอบคุณ
ผู้ชายเขาดมกาวอยู่หน้าเซเว่นแล้วเขาก็มองแม่อย่างนี้แหละ
ฟ้าสัมภาษณ์ดิ
นี่พี่ฟ้าอยู่หน้าตู้อย่างนี้
จริงๆ
ฟ้ามันจำไม่ได้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายดมกาวอยู่หน้าเซเว่นแล้วมองแม่อย่างนี้แหละ
เอวหนูเท่ากับพี่สองคน ขอบคุณพี่ไล่ทันตะวันแม่คาตะกลมด้วยนะคะดาว75ดวง
เอาอย่างนี้ดีกว่าตื่นเช้ามาถามว่ามีแจ็คเก็ตอยู่ในกระเป๋าได้ไง
ขอบคุณพี่อนาดา เป็นคนไกลบ้าน
ซื้อพี่ทักเก็ตมากินทำไมไม่รู้
บ้าตาย
โอ้
แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้แรงหูนะไม่ได้แรงหู
โอ้นอนน้อยหนู
เอามีอยากรู้ไหม
แต่ตื่นเช้าแล้วนะ
อุ้ยหนูกินอะไรนี้ดีกว่า
ตื่นแล้ว
โดบก่อน
งงว่าตื่นมาถาม
มาเดี๋ยวเปิดให้
ขอบคุณ
เมื่อคืนเรากลับมายังไง
มีคนมาจอบ อ๋อ
อ่ะ
ลิตเติ้ล
กินไปเอากล้องออกมาเดี๋ยวไอ้นี่
บอกว่าทีนี้
หัวก็เงียบ
เป็นไร
เมื่อคืนไม่ใช่ฟ้าเมื่อคืนฟ้าจำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เป็นไร
หุยฟ้าเต้นที่ชายหาดฟ้าจำไม่ได้หรอ
อ๋อตอนชายหาดอะจำได้แต่ว่า
ฟ้ามาเต้นให้น้องดูว่าต้องออกสเต็ปแบบไหนอ่ะ
แต่ในเซเว่นจำไม่ได้แล้ว
จริงเหรอเซเว่นเป็นไงแม่ไม่เห็นเนาะเป็นยังไง
เซเว่นก็อย่างนี้ไงหนูก็บอกแม่ ไม่ใช่อะไรหรอก
อะไร
นี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
นี่ไปยืนเถียงกันซื้อลูกอมอยู่เนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนเดี๋ยวบอกแม่ไหวไหมให้หนูดูไหม
ถามเมื่อเช้าถามพี่มิง
เต้นโดดีดง
หนูจ่ายค่าบีคาเก้นป่าวะ งงมาก
อีสานลำซิ่ง
ไม่เมาสิแตก
ขอยราบรื่น
ก็
อุ้ยแม่หนูว่า1 2 3 4เลย
จริงปะเออล็อกเลยเราไปที่หนึ่งเลยงั้นอ่ะเดี๋ยวดูวันก่อนว่าวันดีไหม
ร้านพี่เปิดวันนี้วันแรกโอ้สู้ๆนะคะพี่อ้อ
เดี๋ยวมีผมบ้านของอมนะ เอาของอมอีกแล้ว
มีคนมาจอบเดซอมีคนมาซอง
มีแต่ของอมเนี้ย
ผู้ใดมาซองตัวนี้ ชุดแดงงามดีโอ้ยสื่อเองค่ะ บ่ได้ถ่ายคนสื่อให้เด้
โอ้
ยังไงวะเนี่ย
อีตัวครับแท้
จะก็แบบคักเนาะเย้
ข่อยขึ้นหนาใหญ่แถมมือนี่
เอา
เอานี่แหละคือว่านาเนี่ยใจโตเนาะ
เจ้าก็ซื้อกล่องสั่นมันก็ใหญ่ตลอดเย้
เอ็นไหนแม่
นี่แหละเนาะนี่
มันก็สวยอยู่นะ
แสงเขาฟังเดียวนะแม่เนาะ
แมนแมนมันเลยเป็น
แต่มันก็เหมือนมันซูมๆหน้าเธอเลยเนาะ
เออ
กดซูมเอาออก
หนูกดนี่หรือเปล่า ไปเลยกลับไป iPhone 14 เลยคนละเครื่อง
แม่มันยังไม่ออกเลยจะชนะคนไปถึงไหนเนี่ยงง
ก็เอกว่าก็นิวไว้ดู
หมู่บ้านยังบอกว่าข่อยใส่เงินเกินแล้วเด้
เออ
ใช่ใช่หนูใช้เงินเกินโควต้าแล้วไม่ได้ stop ใช้ทีสิ้นปีเลย
อันนี้มันเป็นของเดือนกุมภาเดือนมีนาก็เริ่มใหม่ไง
ไม่ได้ไหม
อ่า เอาฟ้าหล่อนใช้ล่วงหน้าไปไกลนะ
โอ้ยนางใช้เงินแบบแม่หนูขอนะว่าฟ้า
เอา อุ้ยแม่
เออ
นี่ FC ก็ฟังอยู่
โอ้ ไม่แต่นางซื้อสิ่งที่เป็นประโยชน์
อ่าเห็นไหมล่ะ
นางบอกว่าแม่หนูขอนะหนูทำงานเหนื่อยแล้วปีใหม่นี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรตัวเองหนูขอนะโอ้ยการขอของนางก็
แล้วก็เลยซื้อมอไซค์คันหนึ่ง
โอ้ยลูก หนักกว่ามอเตอร์ไซค์หนึ่งคันจ่าบอกเลย ก็เลยบอกว่า
พอทับพอวันงานขอซื้อรถคันหนึ่ง
ฟ้าหัวเราะ
มอไซค์
ก็เลยบอกนางว่าโควต้าหนูหมดแล้วนะลูก
ทำงานทั้งชีวิตขอซื้อรถคันหนึ่ง มอไซค์คลิก
มอไซค์
ฮอนด้าคลิก
ทำมาวันนี้พี่ไปต่างจังหวัด
ผู้ชายสั่งทั้งคืนเลยงงมากเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
อะไรอ่ะ
ชายบิวทั้งคืนเลย
สวัสดีค่ะพี่แอนคนสวยดูแพงมากขอบคุณค่
ไปวันไหน
ผู้ชายบิวทั้งคืนเลยเห็นไหมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
ะ
ไปวันไหน สามไหม
ไม่สามหรออยากกลับ
กับหนึ่งงั้นไปหนึ่ง
เดี๋ยว
28เลยไหมล่ะ
ไม่ได้แม่28หนูอยู่ไหนก็ไม่รู้
เอา
ไม่รู้เลยเดี๋ยว
วันที่สองไม่ได้นะวันที่สอง
27 หรือ
วันที่สองเป็นวันโลกาวินาศ
หนูได้แค่นั้นนะกี่วันนะ
ใช่เราได้แค่1 2 3
เอาทำอ่ะ
ละว่างแค่1 2 3จริงๆ
28ก็ว่างใช่ไหม
28ว่าง
ต้องกระโดดมาหาแม่กรุงเทพได้ไงประเด็นอ่ะเดี๋ยว
อ๋อเอาดูคิว
แม่ก็บินมาเลยเดี๋ยวรอ
ไม่เพราะว่าวันที่สี่อ่ะมีงานกรุงเทพอยู่แล้ว
ดูแต่งหน้าจองแต่งหน้า
โอ้ไม่เก่งเลยค่ะ
อ๋อไม่แต่งค่ะ
โอ๊ยถามว่าไม่แต่งค่ะ
ไม่หมายถึงว่าฉันจองแต่งหน้าอ๋อไม่แต่งค่ะน้องไม่น้อง
ทำให้ฉัน ยิ่งจำ เธอไม่นาน
น้องฉันจะดูอะไรนะฉันจะดู
ฝันดีไปนอนแล้ว
วันที่28
สวัสดีคุณพลอย
งานวันที่3งานอะไรในวันที่4งานอะไรอ่ะ
วันที่สี่ไปรับเชิญคำผุน
อ๋อตอนเย็นเหรอ
กรุงเทพใช่ตอนเย็น
ไม่ได้อยู่เลย
ไม่ได้เก่งเลย มิน
นี่ไง มีวันที่2วันโลกาวินาศมันไปไม่ได้
ทรงผมพังอ๋อไม่ได้พังค่ะมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเขาจะจัดให้
อ๋อแม่หนูไปกดอะไรก็ไม่รู้นั่น
เอา
ใหม่
มันมืดเมื่อกี้น่ะ
นี่
แม่เขาบอกว่าไลฟ์บนเครื่องให้ดูหน่อยนะ
เห็นไหมวันโลกาวินาศ
น้องแอนนางเก่งทั้งสวยเดินทางไปไหนขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วันที่5ก็วันอุบาท
เดี๋ยว
เอาไปที่1เลยวันหวยออกไงเราก็ไปก่อนแล้วก็จุดธูป
อัพกำลัง
เลิศ
อะไรนะหนูว่าอะไรนะ
ขอหัวใจสีแดงหน่อย
หนูว่าอะไรเมื่อกี้ ไลฟ์บนเครื่องมันไม่มี Wi-Fi จ้ะรอดู vlog ของช่องอรดีวาไรตี้จ้ะเดี๋ยวแม่จะถ่ายลง vlog
ฝากไปกดติดตามนะคะช่อง YouTube ช่องใหม่ของแอนด้วยนะคะแอนอรดีวาไรตี้ ก็จะเป็นช่องที่
แม่จะถ่าย vlog น้อง
รวบรวมคลิป vlog ต่างๆไปนู่นมานี่ไปทุกอย่างแต่ว่าเพลงเนี้ยก็จะเป็นแอนอรดี Official นะคะ
ใช่ ตามติดชีวิตส่วนตัวลูกสาวได้ที่ช่องนั้น
เดินทางปลอดภัย ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจ อยู่กับตัวเองดีที่สุดขอบคุณนะคะ สวยมากขอบคุณค่ะคุณจิ้งหรีด
จะเป็นวันแห่งความนะไม่ได้โลกาวินาศ
ต้องเป็นวันที่1
ที่หนึ่งเลย
แม่มันมี28มือดิ
เฮ้ยนี่เดือนมีนา
บอหมายถึงว่า28อันเพียน อันนี้อยู่ใส่นิ้วใส่
นิว นิว28นิวอยู่ไหนอ่ะ
เยอะๆนะขอบคุณค่ะซ้อมมาบอก
หนูแล้วครับแม่
ใช่
สู้ๆ
8ไหนครับ
28กุมภาเนี่ย
บอสมาบอก
28เหรอ
อุ้ย28วันดีด้วยวันอาทิตย์ดีวันธงชัยอ่ะ ไปดิ ไม่ไปไม่ไปกับน้องสองคนนะงั้นอ่ะ
เด็กแล้ว
เคกูเรื่องเมื่อกี้ยังบอกจะไปด้วยกันอยู่เลย
นี่ไงดูดิ28วันธงชัยเห็นปะ วันอาทิตย์ดี
ไปเลยแม่ถ้าแม่คิดว่าดีก็ไปเลย
ไม่หรอกก็ต้องไปพร้อมกันสิแม่ไม่เคยทิ้งใคร
28หรอ
ใช่
หนูต้องมา27หรอหนูต้อง
ค่ะขอบคุณค่
ใช่
ขึ้นกรุงเทพ 27เลย
ะ
ใช่ยื่นทั้ง7ไป 28 ไหมล่ะเดี๋ยวจองตั๋วเลย
พี่ฮักพี่แอนครับ
ไปกลับวันดีด้วยนะนิวดูดิ
คิดถึงเหมือนกัน
เพราะวันที่7ก็วันดีวันที่ 8ก็วันดี
น้องแอนผอม
ขอเวลา2 วันให้คำตอบ
ซ้อมมา
ได้ค่ะ
ซอบอสมาบอกสู้ๆนะ
ถ้า
28 ใช่ไหมแม่
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไป 28
เนาะ
ขอบคุณพี่อุไรวันนะคะดาว50
เลย
แม่เราดูไฟบินมีทุกวันปะ
ดวง อันนี้กำลังจะไปอะไรนะแม่มาอยู่ที่ไหนนะ
จะไปธุระไม่ต้องบอกไปไหน
เออไปธุระ
ไปธุระค่ะ
เออ
บางทีก็แม่ขอส่วนตัวนิดนึง
<laughs> มัดแล้วหนึ่ง
ไลน์เนาะ
มัดแล้วหนึ่ง มัดแล้ว
ไลน์เนาะ
ไม่ใช่ลูกสาวนะ
เออแม่
นี่แหละเยอะ
ขอให้บอยแอนเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
เราจะลงใต้อีกรอบนึง
นี่ เราจะลงใต้อีกรอบหนึ่งเราจะไป
สวยมากๆทำแค่จมูกค่ะ คุณพี่บูธ ขอบคุณดาว 3,889 ดวงด้วยนะคะ
อุ๊ย ตั๋ว800เองควรจะแล้ววันที่8อะเราต้องจองล่วงหน้านะ
ใต้ต้นสะเบกคิดฮอดยามแลง
จะผ่านอีกไม่เร็วหรือเปล่าล่ะไอ้ก็ไปกลับ
ยังอ่อนซอน ใจน้องนี้ เอา
เอาเอาน้ำไหมลูกเอาน้ำไหม เอาน้ำไหมคะ
เราดูไฟเย็น
ขนาดต้นฉบับได้นี่ โอ้ยไม่ใช่ต้นฉบับเราก็มา cover เขาอีกที
เขาน่าจะมีไฟบินกับไฟกลับอยู่แล้วล่ะ
มีนกแอร์
กลับวันนี้นะคะ
อันนี้ไทยไลออน อุ๊ยตั๋วน่ารักอยู่ ต้องการ
อุ้ยแม่มีแปด
เอาปะล่ะ
เช้าไปปะ
ก็น่าสิ
เหมือนกัน
ไม่ถ้าไม่งั้นเราจะไปรอที่สุวรรณภูมิ
อุ้ยแม่แต่ว่าดีนะเพราะว่าเราไปถึง9 โมงใช่ไหม
ใช่แล้วเราต้องเดินทางจากสนามบินไปอีกประมาณชั่วโมงกว่านี่
โอ้ เออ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 
โอเค อ่ะ
ตอนนี้คือคนเขาก็รู้หมดแล้วนะคะ
เอาเราก็ไม่ได้บอกไปไหนไงคะ
เราไม่รู้เออเราจะไปฟาร์ม
เอาเหรอ
ลูก
จระเข้สมุทรปราการ
เออเราจะบินพาหนูไปที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
ขากลับกี่โมง
ค่ะกลับแล้วก็ไฟเย็นเลย
5 โมง
Hello beautiful from USA
2 ทุ่มนี้เหรอ
2 ทุ่มเหรอแม่
2 ทุ่ม 25
ได้อยู่
20มากอดกัน
มันข้ามไปไหม2
ค่ะ
ทุ่ม
ค่ำไป
เนาะผมว่ามันข้ามไป
6 โมง
5 โมง
6 โมงดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ 4 โมงครึ่งไหม
4 โมงครึ่ง เราถึงกี่โมงอ่ะ
บินกลับมาไหนคะ
10 โมง
บินกลับมา
บินกลับมา
กรุงเทพ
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 คือเราประเภทแบบบินไปกินข้าวแล้วบินกลับมาค่ะ
ชอบเมนู
เออ
เนี่ย
เขาก็เป็นอย่างเงี้ย
ได้
ไปบอกไปหาว่าเขาไลฟ์
ขอเวลา2 วัน
นี่อ่านอยู่นะอ่าน YouTube แต่ก็แบบ เข้าใจ
เออ
มีหลายมุม
เอโร
ไม่หรอก ขัดใจเขาไง เขาอยากให้ไปหาแต่ผู้ชายไงเราก็ไม่โอเคไง
สวัสดีพี่พันฉลองนะคะ
กลับ4 โมงครึ่งเนาะ
ได้
ไป8 โมงครึ่งโอเคป่ะเออรู้เรื่องตกลงวันที่28ได้ปะล่ะ
โอเค
20
ขอเวลา2 วัน
โอเครีบตอบมานะ
20บอก
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะถึงสนามบินแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ 2,300 คน ขอบคุณดาว 3,989 ดวง ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ ทุกคนแล้วก็ทำอะไรก็ราบรื่นไปทุกๆอย่าง รวมไปถึง แอนด้วยนะคะ
เอา
เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนสิ
หนูราบรื่นทุกอย่างลูกหลังจากนี้หนูราบรื่นทุกอ่
ใช
ย่างร่ำรวยน้องเอกเนาะ
ใช่กับแม่หนูด้วย
โอเค
สู้ๆนะคะพี่แอนคนสวยๆค่ะ
แม่
ค่ะ อวยพรให้บอสหน่อย ก็ คืออวยพรเรื่อยๆ อยู่แล้วอะค่ะ ปกติ ใช่ก็คือแบบว่าก็ขอให้วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะขอให้มีคนเข้าไปในกลุ่มเยอะเลยนะคะแล้วก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะเจอแต่สิ่งดี
อันนี้จริงๆนี่ชาแนล
ฮัลโหลค่ะแม่ จ้า ได้ค่ะได้ค่ะ
ๆผู้ชายมาหาบ้าง ทีมงาน ล็อก
มีเดี๋
ลำซิ่ง
ยวพี่จะให้น้องไลฟ์สดนะคะนะคะเดี๋ยวจะมีไลฟ์สด
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ ชอบแม่นุชปกป้องมันก็เป็นธรรมดา
ใช่ค่ะได้ได้
ไปแล้วนะ
ได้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 